ปัญหาจากหนูและการควบคุมหนู
บทนำ หนูเป็นสัตว์ฟันแทะ คือมีฟันหน้าสองคู่ ฟันบนสองคู่ ฟันล่างสองคู่ มีลักษณะโค้งเข้าหากัน ฟันงอกยาวได้ตลอดชีวิตของมัน เฉลี่ยปีละห้านิ้ว ดังนั้น เพื่อไม่ให้ฟันแทะคู่หน้ายาวเกินไป หนูจึงมีนิสัยชอบกัดแทะสิ่งต่างๆ เช่นประตู หน้าต่างไม้ สายไฟ เหล็ก เพื่อลับฟันแทะให้คมและทำให้ฟันแทะสึกกร่อน ไม่ยาวจนกินอาหารไม่ได้ ด้วยพฤติกรรมนี้จึงสร้างความเสียหายด้านทรัพย์สินให้กับเกษตรกร อีกทั้งยังกินวัตถุดิบอาหารสัตว์ เช่น ข้าวโพด ชานอ้อย รวมทั้งเศษอาหารในบ้าน อีกทั้งยังขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคต่างๆเข้าสู่คนและสัตว์ปศุสัตว์ ลักษณะและชีววิทยาของหนู หนูในประเทศไทยอยู่ในวงมูริเด เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กประเภทฟันแทะ หนูกินได้ทั้งพืชและสัตว์ มีขนเรียบปกคลุมตามลำตัวและขา สีขนจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของสถานที่อาศัย หางเกลี้ยงไม่มีขน สีของหางมีความสำคัญในการจำแนกชนิด หนูใช้หางเป็นอวัยวะที่ช่วยให้เกิดสมดุล หนูจะเริ่มแทะสิ่งของเป็นตั้งแต่มีอายุได้ประมาณสองสัปดาห์ ขาคู่หน้ามีนิ้วข้างละสี่นิ้ว ทำหน้าที่จับอาหารและขุดดิน โดยปกติจะสั้นกว่าขาคู่หลัง ขาหลังมีนิ้วข้างละห้านิ้ว แข็งแรง ทำหน้าที่ช่วยในการกระโดด สามารถกระโดดในแนวราบได้ไกล สามฟุตและแนวดิ่งไกล สี่ฟุต แนวทางการป้องกันหนึ่ง การปรับปรุงด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่งจุดหนึ่ง ปรับปรุงสภาพสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเรือนและโรงเรือน ไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของหนู วิธีนี้เป็นวิธีการดีสุด และเป็นการควบคุมจำนวนที่ถาวร หนึ่งจุดสอง การดำเนินงานดูแลทำความสะอาด จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำและจัดให้เป็นระเบียบ เพราะหนูเพิ่มจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว หนึ่งจุดสาม การป้องกันมิให้หนูเข้าสู่อาคารหรือที่พักอาศัย เมื่อสำรวจพบว่ามีช่องทางเดินของหนูควรดำเนินการการอุดช่องทางที่หนูสามารถวิ่งเข้าอาคารหรือที่พักอาศัย โดยการกรุด้วยตาข่ายหรือสิ่งที่สามารถป้องกันหนูเข้ามาในตัวอาคารได้ วัสดุที่ใช้ต้องเป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทานการกัดแทะของหนูได้ สำหรับประตูที่ทำด้วยไม้ควรหุ้มขอบและมุมของประตูด้านล่างด้วยโลหะเพื่อป้องกันหนูแทะ หนึ่งจุดสี่ เก็บอาหารสัตว์เลี้ยง เช่นอาหารเลี้ยงสุนัขหรือนก ให้มิดชิด เพราะหนูจะเข้ามากินอาหารเหล่านี้ได้ หนึ่งจุดห้า การรวบรวมและกำจัดขยะมูลฝอยในห้องครัวเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำลายแหล่งอาหารและที่พักอาศัยของหนู โดยเฉพาะมูลฝอยเปียกจะเป็นแหล่งอาหารของหนู ส่วนขยะมูลฝอยแห้ง หนูจะใช้วัสดุเหล่านั้นทำรัง ดังนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถังขยะใส่เศษอาหาร หนึ่งจุดหก ตัดหญ้าไม่ให้สูงกว่า สอง นิ้ว หนึ่งจุดเจ็ด ตัดพุ่มไม้และกิ่งไม้ให้อยู่ห่างจากอาคารหรือโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ โดยตัดพุ่มไม้ให้อยู่ห่างจากโรงเรือนอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร หนึ่งจุดแปด วางไม้ให้ห่างจากอาคารหรือโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งอาศัยของหนู หนึ่งจุดเก้า เก็บอาหารของคนและอาหารสัตว์เลี้ยงไว้ในภาชนะที่มีฝาปิด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เก็บขยะหรือปุ๋ยในถังที่มีฝาปิดแน่นหนา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง แนวทางการกำจัดหนึ่ง การใช้กับดัก ที่นิยมใช้ได้แก่กับดักแบบตีให้ตาย และกับดักแบบกรง การวางกับดักหนูควรวางไว้ที่ที่หนูมาหาอาหารตามทางเดินของหนู โดยวางชิดกับฝาผนังหรือวางซ่อนตามกองอาหารสาหรับอาหารที่ใช้เป็นเหยื่อล่อ ควรเปลี่ยนอาหารอยู่เรื่อยๆ และต้องเป็นอาหารที่หนูคุ้นเคย วิธีนี้มีข้อดีคือปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง ข้อเสียคือประสิทธิภาพในการดักน้อย สอง การใช้สารเคมี ได้แก่การวางยาเบื่อ จะต้องคำนึงถึงเวลาการวางยา เช่น ควรวางในฤดูแล้ง หรือขณะที่เตรียมการเพาะปลูก เนื่องจากช่วงเวลานั้นหนูกำลังขาดอาหาร ก่อนวางต้องเก็บอาหารให้มิดชิด สองจุดหนึ่ง ผลิตภัณฑ์กำจัดหนูประเภทออกฤทธิ์เร็ว Acute Poison Rodenticides เป็นสารที่ออกฤทธิ์เฉียบพลันทันทีเมื่อหนูได้รับสารนี้เพียงครั้งเดียว เช่น อาร์เซนิก โซเดียมฟลูออโรอะซิเตต ซิงค์ฟอสไฟต์ เป็นต้น ข้อดีคือทำให้หนูตายได้ทันที ประหยัดค่าใช้จ่าย และหนูไม่สร้างความต้านทานสารพิษ ข้อเสียคือหนูเข็ดขยาดเหยื่อ อันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงสูง สองจุดสอง ผลิตภัณฑ์กำจัดหนูประเภทออกฤทธิ์ช้า Anticoagulant Rodenticides เป็นสารที่ต้องกินติดต่อกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือกินครั้งเดียวและสะสมพิษในร่างกายถึงปริมาณเพียงพอจึงออกฤทธิ์ทำให้ตายโดยเกิดอาการเลือดไม่แข็งตัว เปิดของร่างกาย ตามบาดแผล เลือดข้างในอวัยวะต่างๆของร่างกาย และตายในระยะเวลา สามถึงสิบห้า วัน แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ สองจุดสอง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์กำจัดหนูชนิดที่ผลิตขึ้นทดแทน สารกำจัดหนูชนิดออกฤทธิ์เร็ว สามารถแก้ปัญหาการขยาดเหยื่อพิษของหนู ผลเสียของสารกำจัดหนูชนิดนี้คือการสร้างความต้านทานให้หนู สารพิษที่นิยมใช้คือวอร์ฟาริน ฟูมาลิน ฟูมาลิน คูมาคลอ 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 สองจุดสอง สอง ผลิตภัณฑ์กำจัดหนูชนิดที่พัฒนาและผลิตขึ้นมาใช้กับหนูและสัตว์ฟันแทะที่ต้านทานวอร์ฟาริน สารกลุ่มนี้มีความเป็นพิษมากกว่าสารในกลุ่มแรก ไดเฟนาคูม โบรไดฟาคูม โบรมาดิโอโลน โฟลคูมาเฟน ไดเฟทิโอโลน ทั้งห้าชนิดมีความเป็นพิษคล้ายกับสารกำจัดหนูชนิดออกฤทธิ์ช้าตัวอื่น แต่เป็นสารที่หนูกินเพียงเครนูกินเพียงครั้งเดียวถึงตาย สาม การใช้สิ่งมีชีวิตช่วยควบคุม สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติที่เป็นศัตรูกับหนู เช่น สุนัขแมวและพังพอนเป็นต้น ผลิตภัณฑ์กำจัดหนู และผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อที่ใช้ในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมปศุสัตว์ โดยสามารถพิจารณาได้จากมุมบนขวาของฉลากผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีการระบุว่าทะเบียนวัตถุอันตรายเลขที่กปส X X of X X คือตัวเลข ซึ่งมีทั้งหมด สิบ หลัก ตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ดีของกองควบคุมอาหารและยาสัตว์กรมปศุสัตว์ หรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ตัวอย่างผลิตภัณฑ์กำจัดหนูที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมเช่นไดฟีนาคมและโบรมาดิโอโลนเป็นต้น ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมเช่น กลูทารัลดีไฮด์ กลูทารัลดีไฮด์ การทำความสะอาดบริเวณที่พบหนู หากพบหนูที่ติดกับดักหรือพบรังหนู ควรสวมถุงมือและสเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อที่ซากหนูหรือรังหนูจนชุ่ม นานประมาณ ห้า นาที จากนั้นนำใส่ถุงพลาสติก สเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อและเก็บกวาดบริเวณที่หนูตายหรือบริเวณที่หนูตาย หรือบริเวณที่พบรังหนู นำถุงพลาสติกที่ใส่ซากหนู หรือรังหนู ใส่ถุงพลาสติกอีกชั้น และมัดให้แน่น ล้างมือด้วยสบู่และน้ำ สรุป การป้องกันและการควบคุมหนูจึงเป็นเรื่องสำคัญตามหลักระบบป้องกันภัยทางชีวภาพ เพื่อไม่ให้หนูเป็นแหล่งแพร่เชื้อในฟาร์มและไม่ให้หนูเข้ามาสร้างความเสียหายในฟาร์มได้